สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ วันนี้เรามาทาน KFC กัน สิ่งที่เราเจอ KFC ที่มันแตกต่างจากที่อื่นคือการออเดอร์สินค้าครับเดี๋ยวเรามาดูนี่มันจะเป็นตู้ออเดอร์เลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปออเดอร์ที่เคาน์เตอร์ได้อีกแล้ว เราต้องมาใช้ที่ตู้ ที่เคาน์เตอร์จะมีแค่เป็นกาแฟกับ Pick Up Center นะครับ ที่หน้าตู้นี่ แล้วก็ให้เลือกว่าจะทานที่นี่หรือทานกลับบ้านนะครับและภาษาก็มีให้เลือกไทยอังกฤษหรือว่าจีนเหมือนกันเราทานที่นี่แล้วกัน เราจะมีอะไรน่าทานปกติพ่อเอ๋ก็จะมาทานเมนูอิ่มเดียวอย่างที่เราเลือกนะครับไก่โดนใจ2ครับ อันนี้เป็นเมนูประจำที่เราทานกันเขาจะให้เลือกว่าจะเอาไก่แบบ hot and spicy หรือว่าไก่กรอบสูตรผู้พันนะฮะพ่อเอ๋ก็ไก่ hot and spicy 1แล้วไก่ทอดสูตรผู้พันอีกหนึ่งและการเฟรนช์ฟรายมีให้เลือกนะครับ ว่าอาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายไซส์ปกติไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้รวมถึง เราสามารถเปลี่ยนเป็นมันบดได้ ก็คือเพิ่มอีก10 บาทเป็นมันบดหรือทูน่า corn salad ได้นะครับเดี๋ยวพ่อเอ๋เอาเป็นเฟรนช์ฟรายใหญ่ละกัน มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็มาตรวจสอบความถูกต้อง ยอดที่จะต้องชำระ แล้วเรากดไปหน้าชำระเงินนะครับ หน้าชำระเงินก็มีให้เลือกนะครับ เป็น Visa Card เป็น Rabbit Card มีไทย QR มี Alipay WeChat Rabbit Line Pay นะครับอ๋อมีให้เลือกหลายอย่าง แล้วเมื่อได้มา เราก็จะมาดูออเดอร์ตรงนี้นะครับ ว่าใบของเราจะระบุหมายเลขออเดอร์ไว้เราก็เข้ามาดู แล้วเราก็มาสามารถมา pick up ตรงนี้ได้เดินถัดมาครับก็จะเป็น station น้ำเป็นตู้น้ำแข็งครับ ปกติ แล้วก็จะมีให้กดน้ำเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วกดเลือก น้ำเราจะน้ำอะไรเป๊ปซี่น้ำแข็งเป็นต้นนะครับ แล้วก็สามารถกดน้ำก็จะไหลลงมาอันนี้ก็จะเป็น station ซอสนะครับเอาซอสพริกซอสมะเขือเทศได้ แล้วนอกจากการสั่งขั้นตอนการสั่งซื้อ นอกจากขั้นตอนการสั่งซื้อแล้ว โต๊ะที่เปลี่ยนไปนะครับ โต๊ะที่นี่มีโต๊ะแบบสไตล์นั่งกับพื้นด้วยมีคุณพ่อกับคุณแม่นั่งกันอยู่นะครับ นี่เราสั่งสินค้ามาแล้ว คุณพ่อก็นั่งกิน วันนี้เราสั่งไก่โดนใจ2มา เราสั่งไก่โดนใจ2มานะครับ แล้วก็อะไรนะไก่ป๊อปกับนักเก็ตซึ่งพอทานนักเก็ตไปเกือบหมดแล้ว สุดท้ายด้วยเป็น roll ใช่ไหม chicken roll ครับ เป็นไก่ที่พันด้วยแป้งสุดอร่อยน้องพอกินอร่อยเลย โอเคครับ เดี๋ยวไว้ มีอะไรแล้วเดี๋ยวคุณพ่อเอ๋จะพามาแนะนำร้านอาหารแปลกๆใหม่ๆอีก วันนี้ร้าน KFC ถึงไม่แปลกแต่ว่าเขามีการพัฒนา innovation ใหม่ๆนะครับในการดึงลูกค้าทำให้ลูกค้าสามารถสั่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว และไม่ต้องต่อคิวนะพอสั่งเสร็จปุ๊บจ่ายเงินปั๊บเข้าไปรอคิวได้เร็วมาก ถือว่าเร็วกว่า KFC ร้านปกติค่อนข้างเยอะนะครับบรรยากาศร้านก่อนที่เราจะจากกันนะครับ โอเคครับ วันนี้พอครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยแล้ว สวัสดีครับ